ครับผม วันนี้จะมา สอนวิธีการเล่นเปียโนในเกมนะ Roblox นะครับผม แล้วก็วิธีการอ่านโน้ตนะฮะว่าแบบมันกดยังไงกดตอนไหนนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับก็ต้องมีชีตโน้ตของเพลงนั้นๆก่อนนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นเพลงของ วชิรวลีนะครับ เพลง Avenue นะฮะ ก็อย่างแรกเลยเรามาดูของตัว Transpose นะฮะ Transpose นะครับมันคือการปรับคีย์เพลงนะครับให้สูงหรือว่าต่ำลงนะครับผม ซึ่งถ้าดูจากชีตนี้นะครับ Transpose จะเป็นลบสี่นะครับ ซึ่งในการปรับ Transpose ในเกมนะครับ เราจะปรับตรงข้าม กับ ตรงข้ามของ ตัวชีตนะครับ ก็จะเป็นบวกสี่นะครับ บวกสี่ แล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดูตัวโน้ตนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวโน้ตอยู่ด้านในของวงเล็บนะครับ ให้เรากด พร้อมกันให้หมดเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ประมาณนี้นะ ส่วน ขีดตรงนี้นะครับ มันคือ การที่เราให้ให้เราเว้นจังหวะนะครับ จังหวะแบบหยุดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เล่นโน้ตตัวถัดตัวถัดไปได้เลย ส่วนตัวโน้ตตัวนี้ตัวนี้นะฮะ ก็คือให้เราเล่นตามปกติเลย เล่นตามปกติเลย ส่วนตัวโน้ต นี้นะครับ ก็คือมันติดกันใช่ไหมครับ ก็คือให้เราเล่นต่อกันเลยนะฮะ อ่ะ เอส สี่ศูนย์ นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ต่อกันนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะฮะ ดูโน้ตตามนะครับ อ่ะ โทษที เอาใหม่ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ นี่นะ ดูนะ ส่วนตรงนี้นะครับ วิธีการเล่นตัวนี้นะฮะ ก็ให้เรากด หนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็กด Shift E นะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า มาดูตรงนี้ ตอนนี้ก็คือแบบเว้นเว้นจังหวะ ให้มันให้มันนานกว่า ขีดเดียว เข้าใจเข้าใจใช่ไหม ครับผม ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ